เฮ้ยไอ้หนุม่มเองนั่ะแหละอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับใครที่ไม่กดติดตามวันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะคนดีของพี่เหลืองแน่กูวันนี้ ไฮโรบักบริการเติมโรบักราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่เลท6แถมยังสามารถเติมที่ขั้นต่ำ1บาทได้ด้วยนะครับสามารถไปใช้บริการได้ที่ริงใต้คลิปมีแม้แต่ระบบ ID p a s s ระบบแบบกรุ่สามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะครับริงอยู่ใต้คลิปเดอร์ e อ t Shop อร้านรับฟาร์มแ่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น s h โ d o b e e i ีฟส์ท l o ็อ f o o d s โลกูนแมสซิตี้อย่าลืมไปใช้บริการนะครับริงอยู่ใต้คลิปนะ เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่ใครนะครับอันนี้ใครเนี่ย n o ช Channel นั่นเองนะครับตบมือแหม่ไม่เล่นมุกนี้ไม่ได้นะครับมุกตบมือมันต้องมีไม่งั้นมันจะเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับเหมือนเอไอนั่นเนี่ยมันมือมึงไม่มีอะไรทำใช่ไหมวันนี้นะครับเราอยู่กับแแบเดิมเช่นเคยนะฮะชินอเบะไรฟ์ทูนะครับวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะครับมารีวิวพลังของคางุยะนั่นเองนะครับใช่พี่ไม่รู้ว่ามันใช่ของคางุยะเปล่าเนี่ยที่ตัวผู้หญิงเะ นั่นแหละตัวนั้นแหละไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเพราะว่าพี่นะครับดูจากตะกูลตรงนี้แว่มันเขียนว่าคางุยะนะครับซึ่งมันคือหน้าของไอ้ผู้ชายสักตัวหนึ่งนะฮะแต่ว่ามันไม่ดูชื่อมาน,นะครับว่ามันชื่ออะไรเอาเป็นว่ากูขอเข้าใจว่าเป็นคางูยะไปก่อนนะเพราะว่าเราก็ดูนารูโตะไปไม่ถึงไหนนะครับขออภัยด้วยนะสำหรับใครที่รู้ว่าพลังที่แท้จริงคือของใครนะครับมันเป็นลูกหลานคางูยะหรือเปล่านะก็อคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับว่ามันใช่ลูกหลานของคางูยะไหมนะครับ ตอนนี้ก็คือตีมันเป็นคางูยะาไปก่อนเนาะมันก็คือพลังนี้นี่เองนะครับที่โชว์ไปเมื่อกี้นะครับโอกาสซุ่ม2 8 6อนะครับโอ้กูนี่มันดวงดีจริงๆเลยนะครับพวกไม่มีก็อไม่มีต่อไปพวกงอกรอเล่นรอเ,เล่นนะครับก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวพลังให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวกูจะไปตบคนด้วยนะครับเนื่องจากว่าตอนที่กูกดเกมเข้ามาเมื่อกี้นั้นนะครับดูมันโลบ์โฮม2องมันฆ่ากูนะครับแล้วพิมอีซี่ไว้ซึ่ง พี่ใส่คาถาแค่3อันนี้นะครับแล้วมันดีใจที่ฆ่ากูได้แล้วพิมพีซี่เดี๋ยวมึงเจอกูบอกเลยนะครับมาคราวนี้กูใส่ทุกคาถาแล้วนะครับแมนเดี๋ยวต้องตามล่ามันก่อนนะครับแต่ตอนนี้นี่มันอยู่ไหมโอ้มันยังอยู่ว่ะแรง f เ,เองแค่แรง f แม่งทำเศร้าว่ะคุณผู้ชมคิดว่าไงวะกูก็แรง f ไปเดี๋ยวเรามารีวิวพลัง,งของคางุยัก,กันเลยดีกว่านะครับมารีวิวกันเลยนะตามจริงนะครับคุณผู้ชมกูก็อยากจะเล่าประวัติตัวละครให้ฟังก่อนรีวิวนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันคือใครนะครับเอาจริงจริงๆอยากเปิดรายกาารล่ ประวัติตัวละครคร่าวๆก่อนแต่ไม่รู้มันคือใครนะครับเอาเป็นว่าไม่เล่ากันละกันเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเน้นตบคนเป็นพิเศษนะครับคลิปนี้จะไม่รีวิวยืดเยียอนะครับสกิลวีนะฮะไปครูดาวอยู่ที่22วินาทีนะครับเราใช้จักระ1600 0กจักระนะครับคุณผู้ชมไปไปเลยสกิลนี้ปุ๊บนี่นะครับเป็นการปล่อย มันเป็นกระดูกนะครับนิ้วมือไปโจมตีประตูแหวนซึ่งโจมตีแบบหลายฮิตมากๆนะครับคุณผู้ชมเอาเลยเฮ้ยรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่ามือสมควรหรอว่าไอ้มือใหญ่อะไรวนะเน่โอ้โหมีการโชว์พลังกันด้วยออดเชดผู้ด,ดีนะกูหลบก่อนอ้แม่เดี๋ยวเราเทดกับคนนี้เลยดีกว่านี่อ้าวไปโดนนู่นเฉยอ่านี่เห็นไหมเห็นไหมมันโจมตีหลายฮิตนะครับซึ่งก็แรงอยู่นะค่อนข้างรุนแรงเลยเอาจริงๆนะครับมันโจมตีหลายฮิตมากสกิลสองนะครับเป็นการสร้างกระดูกนะครับ ขนาดใหญ่เว้ยเป็นทางตรงนะครับใช้จักะ2 5 0 0 0ครูดาวยีิบสองวิเหมือนกันเอ้าเป็นเป็นเซ็กันเนี่ยปักหมวเงยหักขวมือไงไปดูนะวิชากระดูกไปเลยนี่ปุ้งนี่ครับสกิลสอ้โหโคตรแรงนะครับระเบิดอยู่ที่9,000นิกยังไม่แปลงร่างนะอยู่ที่9,000 9,000หลายทีมากนะครับนี่สกิลหนึ่งนี่สกิลหนึ่งกูเท่ไปเลยแต่ตามจริงแล้วเราไม่ควรแทรกแซง การต่อสู้ของยินจาแต่ว่ากูเป็นใหญ่กูแทรกแซงได้ยังไงหลังงั้นก็สกิล2ไปเลยนะครับเจ๊บบอกกันว่าสกิลนี้เนี่ยถ้าเราลอยอยู่บนอากาศนะครับไม่สามารถใช้สกิลได้นะครับสกิลมันจะไม่ติดเนาะเราต้องแบบยืนอยู่บนน้ําหรือว่ายืนอยู่ที่พื้นสักที่หนึ่งนะครับถึงจะใช้สกิล2ติดนะประมาณนี้นะครับส่วนต่อมาสกิล3นะครับสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการใช้แท่นะครับไปฟาดศัตรูเว้ซึ่งศัตรูก็จะติดสตันนะครับเมื่อเขาโดนแท่นีฟ่ฟาดนะครับเอานี่ก่อนละกันแม่ทดสทบมึงเลยมันเนี่ แฟนี่นี่นะครับประมาณนี้เห็นไหมก็จะค้างอยู่อย่างนี้เออแซ่ฟาดไกลไหมโอ้ไกลมากนะครับมาถึงนี้ได้เลยถือว่าค่อนข้างดีมากเลยนะครับแต่ไม่ล็อกเป้าเนี่ยรู้สึกจะไม่ล็อกเป้าหรือเปล่ากูว่าน่าจะมีส่วนล็อกอยู่แนบไม่ิดจำได้ไหมพี่พี่ตีมาจากตรงนี้ว้มมันโดนได้ไงก็ไม่รู้นะครับไม่อาจจะมีล็อกก็ได้เวย้ยแล,ล่ลองลองไปต้งน้่นนั่นไม่ล็อกสกิลนี้ไม่ล็อกเป้านะครับต่อมาจะเป็นสกิลสุดท้ายเว้ยนี่นะครับอันนี้ต้องแปลงร่างก่อนโอ้ หมดกระดูกขี้แม้ขึ้นตัวกูเป็นเชื่อราเรียบร้อยมาสกิลสุดท้ายสกิลอันตินะครับสกิลขี้ขวาแล้วก็แซดเน่แล้วก็โป้งเน่นะครับมาจะ เล็งพื้นที่นะครับแล้วเราก็จะแทงไปตรงจุดๆนั้นเว้แล้วก็จะเกิดกระดูกนะครับมาล้อม,อมรอบเวสสก,กิลนี่นคูดาวอยู่ที่ประมาณ30มสิบกวินะครับถือว่าค่อนข้างโคตรจะนานมากๆเลยแต่ว่าถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับสกิลมันค่อนข้างเทพเบา,าง่ายๆนะนั่นแหละไปเลยค่างูยะซังไปเลยปุ๊บนี่ไปแล้วครับทิมปังโอ้โหทิมไกลมากนะครับนี่โอ้โหดาเมซี่หมื่นกว่าโคตรแรงนะครับคุณผู้ชมวันนี้แล้วกันนะครับเป็นการเทย์นะครับเดี๋ยวก็จะมีคนถามว่าคุณแรงแกผู้เล่นใหม่ว่าวววเอาละครับก็มีประมาณ นะครับส่วนถามว่ามันเก่งไหมเอาตรงๆนะครับถ้าเจอกับโหมดที่วิ่งเร็วๆนะครับไอ้นี่มันก็ไรประโยชน์อยู่ดีนะครับเห็นไหมมันวิ่งช้าเหมือนเต่านะครับคุณผู้ชมสังเกตไหมไม่วิ่งช้ามากนะครับอุ้ยไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปลองทำเควสกันดูสักเควสหนึ่งนะเผื่อแบบจะเทพขึ้นอะไรเงี้นะครับแต่ต้องรีบทันนะเพราะว่ามันดูดมานาเยอะมากนะครับมันดูดมานาเยอะมากเฮ้อเฮ้อเจ้าพวกมนุษย์โง่เง่าข้ามาแล้วขางุยะได้เวลาตายของแกแล้ว ต้องดัดเจลิดหน่อยค่ะงอยุยะเป็นผู้หญิงมาฟึบนี่แปลงร่างคางุองอยะบวกโหมด Sen เซนจูฮาชิระมะเท่ากับซูเปอร์กอดอันดับแรกเราต้องเอ่อทำอะไรก่อนดีไหมต้องต้องพุ่งไปก่อนฟึบไปเลยนี่นะครับเอาไม่โดนใครเลยโดนโอ้โหตัวละ 30, 000, สามหมืน่นเกือบสี่หมื่นกระดูกนี่โอ้โหกี่หมื่นวะน่านะคุณผู้ชมเห็นไหมกี่หมื่นวะน่าเนะยอะมากฟาดแม่งนี่เซนจูแมก,กทืบทึบนะครับแล้วก็ต้องซัดทีหนึ่งแปดสามสองหนึ่งเจ๊ะ ต่อยสิเออนี่ขาเวลาผิดไปไหน่อยยังงไอ้ไอ้เนี่ยีนเคียนมันเขี้ยวมันเขี้ยวขอเขียนสูตรทีหนึ่งกูว่ากูบ้ากันทุกวันนะครับขออภัยด้วยมันเป็นมันเป็นมุกมันเป็นมุกนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องใส่ใจมันก็ได้นะครับเมื่อกี้นี่แปลว่ากูเริ่มบ้าแล้วคนดูจะหาว่ากูโรคจิตบางทีนะครับคนดูจะหาว่าโรคจิตใช่ไหมไม่โรคจิตนะครับเฮ้ยเพื่อนวันดียังทำอะไรกันแน่วันดีฟาดแมงเลยเลเวลวพันอ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย รลเวลพันหายไปแล้วอันนี้รลเวลห้าเราจะไมย่ยุ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีพวกโง่มาโอ้โหมืออีกแล้ว too late now. Remember you and and how We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run. Off. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you would show me your heart. Let down our guards, think with our hearts, stare never a part drinking too young way too much.